สวัสดีจ้า วันนี้จะมาอัปเดต การกรีดยาง มื้อนี้ได้กรีดยางบ่าย 2เด้อจ้า เนื่องจากว่าตอนกลางคืนก็กรีดบ่ได้ ยามมื้อเช้าก็กรีดบ่ได้ เพราะว่าต้นเปียก แล้วยางก็บ่ได้กรีดหลายมื้อแล้ว หน้ายางมันก็จะเริ่มดำแล้ว ก็เลยใช้วิธีจอบกรีดจ้า วิธีจอบกรีดก็คือกรีดยางยามมื้อเว็นนี่แหละ คือมันแห้งยามใดก็คือกรีดยามนั้น ประมาณนี้ แต่ว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้จ้า ส่วนมากภาคใต้เขาก็ฝนตกบ่อยเขาก็ใช้กันอยู่แหละ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้บ้างบ่ใช้บ้าง บ่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นเนาะ วิธีกรีดยางยามมื้อเว็นเพื่อจะ หนึ่ง คันเฮาบ่กรีดก็บ่ได้เงินคือว่าแหละ แต่ว่าใช้บ่อยก็บ่ดี คันมื้อแลงนี่มันบ่ตกแล้ว เฮาก็ได้กรีดยามมื้อแลงตามปกติ หมายถึงว่ากรีดตอนกลางคืนตามปกติ ก็คือเฟยจะกรีดตี 3 ครึ่งมาหา 2 โมงครึ่ง ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือใช้วิธีจอบกรีด วิธีจอบกรีดนี่ก็ได้มาจากแถวอุดร เพิ่นตะกี้กรีดยางอยู่อุดรเนาะ คันมันตกหลายมื้อ เพิ่นก็ต้องเอาวิธีจอบกรีดมาใส่ เขาเอิ้นว่าจอบกรีดเอา คันบ่กรีดก็บ่ได้เงินเนาะ หน้ายางมันก็ดำไปเรื่อยบ่ล่ะ เพราะว่าฝนมันตก มื้อนี้ตก มื้ออื่นตก ตกสามมื้อสี่มื้อซ้อน ก็คือแบบหน้ายางมันก็จะดำ เฮาก็บ่ได้เงินนำล่ะ อันนี้ก็พอได้กรีด พอได้ถากหน้ามันออก พอได้ถากหน้าดำๆมันออก อันนี้กรีดบ่าย 2 นี่ก็ 4 โมงแล้ว 4 โมงแล้วก็นี่น้ำยางก็ยังย้อยอยู่เด้จ้ะ มื้อนี้กรีดได้ประมาณแปดแถวสั้น คือกรีดหลายกว่านี้บ่ได้ เดี๋ยวมันตกลงมาอีก เพราะว่าเฮากรีดเฮาก็ต้องรอน้ำยางให้มันเซาย้อย ว่ามันกรีดแล้วไหลจกๆเต็มโป๊ะ ไม่ใช่จ้ะ กรีดปุ๊บย้อยเต็มโป๊ะเลย ภายในนาทีเดียว ไม่ใช่ เราบ่ได้เปิดน้ำก๊อกเนาะ เฮาต้องให้เวลาการย้อยของมัน ให้เวลาการย้อยของต้นยาง คันกรีดหลายแถวนี่คือแบบว่า คือฝนมันจะมาอีกบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเบิ่งเอาว่ามันจะกรีดได้ประมาณเท่าใด คันมื้อแลงนี่คันมันบ่ตกอีก เฮาก็กรีดตามเวลาปกติ กลางคืนมาหายามเช้าปกติ เฮาก็สิบ่ได้ใช้วิธีจอบกรีดยามมื้อเว็นแบบนี้ โอเคเนาะจ้า อันนี้ก็กำลังเริ่มหยอดน้ำกรด แต่ว่ายางบ่ทันได้เซาย้อย แต่ว่าด้วยความที่ว่าย้านฝนก็เลยจะหยอดก่อนจ้ะ เดี๋ยวมื้อหลังมาอัปเดตใหม่เด้อจ้า